แก้วาล์วของ TNT นะครับ ตัวแก้วาล์วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหัวคอดเอาไว้ล็อกกับคลิปล็อกนะครับ ไว้ล็อกกับคลิปล็อก ของเดิมมันจะก็มีหัวคอดเหมือนกันนะครับ ของเดิมก็จะเป็นไฮดรอลิกนะครับ เป็นไฮดรอลิกยกตัวได้ปรับตั้งระยะความห่างอัตโนมัตินะครับ ก็ตรวจเช็คล้างเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็หัวฉีดผมก็จะล้างเดี๋ยวเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ เปลี่ยนแหวนแล้วก็ยางฝาวาล์วใหม่ นะครับ เปลี่ยนแหวนใหม่เพราะแหวนมันรั่ว กำลังอัดมันขึ้นมาข้างบนนะครับ แหวนมันรั่วเนี่ยดำๆเนี่ยกำลังอัดมันรั่วออกมานะครับ มันรั่วสามต้น นะครับ มันกำลังจะรั่วขึ้นมาเลย มันรั่วขึ้นมาด้านบนแต่อันนี้สองต้นเนี่ยที่รั่วขึ้นมาแต่ไม่มากนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วก็ใช้ของ TNT นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวรถก็เป็น New Shape Colorado โอ้โหผม FC ตัวฉกาจเลยก็มาส่องผมอยู่นะครับ ขอบคุณมากเลยที่มาใช้บริการผมก็ ล้างถอดล้างแล้วก็ล้างรูเบ้าให้เรียบร้อยเดี๋ยวก็เตรียมประกอบนะครับ เพราะมันล้างฝาวาล์วด้วยนะครับล้างฝาวาล์วแล้วความสะอาดเป็นรถซิ่งไงรถซิ่งนะครับวันนี้ก็หลายคันอยู่นะครับเต็มหน้าร้านเลยมีจอดอยู่เฮ้ยตัวเล็กลืมทำไอวีโก้ไปทำวีโก้ก่อนโอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงน้ำท่วมเลย นะครับ มีหัวฉีดอีก3-4 ชุด 3 ชุดนะครับรองอยู่ข้างในนะครับผม